โอ้โห แบ๊วเกินว่ะ ไม่ได้เลยอะ หัวล้าน สวัสดีครับ โอเค โอ้โห ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ะชา เกินเรื่องว่ะ คุณณภัทร พี่คชารอคลิป react ตอนต่อๆไป ขอบคุณนะครับ วันนี้เพิ่ง เอาออกไงวะเนี่ย เพิ่งถ่ายทำวะ เสร็จไปครับ ขอดูน้องแมว น้องแมวหลับครับ I finally caught up your live stream. ซีซั่นนี้ต้องรอดรับปริญญา3กันยานี้เป็นกำลังใจให้ด้วยเป็นกำลังใจให้นะครับ คุณณภัทรเป็นหมอเหรอหรือเป็นนักธุรกิจเป็นนักลงทุนครับ พี่คชานินตื่นมาเล่นกลางดึกไหม ตื่นครับ อ๋อหวัดดีเจ้าฮะเจ้าฮะ นี่ ถ่ายซีรีส์เหนื่อยไหมยังไม่ค่อยเหนื่อยครับผมแต่ผมรู้สึกว่าสนุกนะเต็มที่ Sing please หนวดเยอะกว่าคิ แรงว่ะหนวดเยอะกว่าคิ้ว เล่นไปเรื่อยนะ สวัสดีคุณอภิชยา เฮ้ย เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีน้องมิกฮะ อาบน้ำยังเรียบร้อย อันยอง ผมจะเอาฟิลเตอร์ออกไงวะนะ ผมว่ามันเกินเรื่องแล้วออกเลย ดู Pink Venom หรือยังดูเรียบร้อยแล้วครับฝากไปติดตามด้วยนะครับใน ช่อง Brothers นะครับ น้องแมวชื่ออะไรครับน้องแมวชื่อนินครับ มีฟิลเตอร์เติมคิ้วไหม บูบี้กันนี่หว่า ต้องเตรียมสอบขอกำลังใจหน่อยพักผ่อนเยอะๆครับแล้วก็ทบทวน พี่คชาชอบดูหนังผีไหมถ้าส่วนตัวไม่ได้ชอบดูครับแต่ดูได้ครับ ชอบช่องบราเธอร์มากขอบคุณคุณฟุกลุกครับขอบคุณครับฝากติดตาม พวกเรา3คนด้วยครับ ก็จะพยายามลงคลิปแบบต่อเนื่องนะ หน้าผากกว้างขึ้นไหมใช่ หัวล้านน่ะเหรอ พี่ชายอย่าบูบี้น้องดุงดุงไม่เห็นอ้วนอ้วน ดุงอ้วนขึ้นครับเพราะตั้งแต่ทำหมันมาดุงแบบ ดูตัวแบบตันๆขึ้น ขี้เกียจไปโรงเรียนผิดไหมก็ไม่ได้ผิดครับ แต่ก็ต้องไปแหละนะ พี่จะไม่อ่านเหม็นหนูเลยอ่านแล้ว Long time no see พี่ Yeah nice to see you again ตกลงได้แมวมาเลี้ยงได้แล้วครับอยู่ข้างหลังครับนอนอยู่ครับ มีแผนจะทำกลรักรุ่นพี่ไหมครับเดี๋ยวต้องถามโปรดิวซ์รายการก่อนครับ ฝนกลับเกาหลีแล้วพี่คชาทำไมไม่กลับกับหนูล่ะคะ แมวหนูก็ไปทำหมันมาตัวตันขึ้นมากอุ้มไม่ไหวของจริงใช่ปะ ดุงก็ตัวตันขึ้นครับ รักษาสุขภาพด้วยดื่มน้ำเยอะๆทุกคนเหมือนกันนะครับดื่มน้ำเยอะๆครับ ขอดูแมวได้ไหมวันหลังเนาะแมวนอนอยู่เลยครับ <laughs> คิดถึงมัมมี่ไหม อันนี้ ดีครับมัม มาดูเราที่ห้องแมวไหมเฮ้ ผมสีใหม่สวยมาก ขอบคุณฝนครับ ไม่เห็นเม้นต์เราจริงเหรออ่านอยู่นี่ ลูกสาวใช้กระบะทรายหรือยังเรียบร้อยครับ How was your day? Today is a good day to be alive. กินน้ำวันละ2 ลิตรน้อยไปไหม เขาต้องกินเขาปกติเขาต้องดื่มน้ำวันละกี่ลิตรนะครับ โดยประมาณผมจำไม่ได้ หนูเป็นโควิด โอ้ พักผ่อนเยอะๆครับ ดื่มน้ำพักผ่อนเลยครับ ต้องพักผ่อนครับ